ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ ป้านะคะก็แต่งชุดนะคะที่นะคะ เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ที่อยู่เอ่อจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เดินทางมาให้กำลังใจลุงช่างนะคะ ที่ที่พักนะคะเอ่อเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมชื่อท็อปท็อปแลนด์เนาะ อ่าท็อปแลนด์นะคะ วันนี้ก็มีพี่อ้อยมานะคะ พี่อ้อยมานะให้กำลังใจลุงป้านะคะ
ผมไม่ได้อยู่บ้าน เมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนคือแบบกิจกรรมครับ มีดนตรีให้พร้อม
วันนี้ป้าใส่ชุดสีขาวเทปขาวสวยงาม
อันนี้
นะสวยงามมากๆเลยนะคะค่ะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ไปงานนะคะ ยังไม่ได้ไปงานเพราะเวลาเนี้เริ่มประมาณบ่ายสามโมงนั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้จะเอ่อแม่นกน้อยจะพาไปไหนนะ เดี๋ยวเราก็ เอฟ ซี นะคะ ติดตามชมในคลิปแล้วกันนะคะค่ะ ลุงจะปั่นสามล้อ โอ้ลุงจะปั่นสามล้อสามล้อสามล้อ ป้าป้าป้านั่งสามล้อ ป้านั่งสามล้อ
นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะ มากับตำรวจแล้วอ้าวมาแล้วนะครับฮะ
หมวกกันน็อกด้วยครับ
ดูที่ไม่ใส่ครับ
โอ้ย ถ้าเป็นผมผมจะให้คุณตุ๊กกี้ปั่นแล้วผมซ้อน เจ้าของมาแล้วเจ้าของมา ลุงก็เข้าใจเล่นเนาะเขาลุงอ่ะไปอุ้ย
ดูเขาทายังไม่เรียบร้อยทารีบๆใส่แว่นทา
กำลังจะไปวัดนะคะนี่นะ เอฟ ซี ทุกคนโอ้เดินผ่านมาก็เจอดอกไม้สวยๆ งามๆนะคะ พอดีวัดอยู่ใกล้ๆโรงแรมนะคะ ก็เลยเดินมานะ ไม่ได้เอาเอารถมาเนาะลุงช่างไม่ได้เอารถมานะคะ เดินมาป้าลุงก็สะสะพายกระเป๋าไว้ป้านะฮะตอนนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เจอแม่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเขาบอกให้เราไป รถเขากำลังวนพาอีกชุดหนึ่งไป
วันนี้แดดค่อนข้างที่จะออกแรงแล้ววันนี้นะคะ โอ้ เอฟ ซี ลุงป้ามาแล้วนะคะ ค่ะ อืม <chuckles> วันนี้ก็มารอรถรางนะคะ พอดีมีเอ่อคณะทัวร์จากลงจากสนามบินนะคะแม่นกบอกว่าพอดีเขาจองช่วงเก้าโมงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอนะคะ ช่วงสิบโมงเดี๋ยวรอรถรางมา
น้องจะถ่ายไหม
น่ารักมากจะถ่ายไหมคะอ๋อไม่ค่ะ ค่ะ เอ้าโอ้พี่นวัดนั่งสามล้อมาเลยค่ะวันนี้น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย
ไหนๆก็มาแล้วก็ชมเลยนอนดึกได้
เออ
สวยนะเอาไม่ท้องร้อง
เออ อ้าวป้าขึ้นป้าขึ้นเร็ว ไปไปทุกที่
ลุงเอา
ผมซ้อนได้ไหมครับ
เหมือนบรรยากาศจัดงานแต่งงานเลยนะ
ปั่นสามล้อนี่ต้องบิดตูดด้วยนะครับไม่บิดตูดไม่ไปนะ
โอ้ยนั่นลุงเกือบจะเอาขา
เอ้ย โอ้ยงานใหม่งานใหม่ลุงช่างโอ้เปลี่ยนอาชีพแล้ว โอ้ยเปลี่ยนอาชีพแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ลุงทำไมลุงทำคือ ลุงลุงทำคือ
เบรกเบรกเบรก
โอ้อาชีพใหม่ลุงช่างเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะอ่ะ
เป็นนี่ครับน้อง
โอ้ โอ้ย
หลังไหมก็ว่าลุงจะพาหนู
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากครับไม่ยากค่อยเลี้ยวไปครับค่อยเลี้ยวไปครับ
บอกว่าลุงขับเป็นอยู่นี่นะ หนูก็ขับแม่นมากเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโค้งโค้งโค้ง โอ้ย สุดยอดสุดยอด
เคยถีบไหมน่ะ
โอ้ย
นะครับลงก่อนนะครับ
โอ้
ดีนะที่มีกองตัวสูงสูง
พิเศษพิเศษ
ให้ร่ำไม่รวยครับ
พอดีลุงเห็นพี่นวัดนั่งมานะคะ
ลุงคะ
ก็เลย
น้ำนี่เอาเอาไว้ดื่มใช่ไหมคะหรือว่า
น้ำนี่เป็นยาครับเป็นยาหายใจมันหายใจไม่สะดวกก็เลยดื่มยาอย่างเงี้ย
เอาเป็นยา อ๋
อ๋
เนี่ย
อ
ขวดละเก้าสิบซื้อวัดใหญ่ครับวัดใหญ่มีขายยาเขียวครับ
อ โอ้
ยาเขียว
เอาเอาใส่ผสมน้ำไว้
อืม
ผสมน้ำกินได้ครับ
อ๋อ
หายใจโล่งเลยครับหายใจสบายสะดวก
อืม
หนูนึกว่า
ซื้อตรงไหนวัดใหญ่ซื้อตรงไหน
รถยางยางมันร้อนแล้วรถร้อนขึ้นมา
ซื้อนี่ครับนี่ครับของการค้านี่ไงครับเนี่ย มีทุกอย่างเลยครับไปของฝากของเปิกเยอะ
ค่ะ
ไปหมดเยอะหมด
เอาเดี๋ยวให้
กล้วยตรงกล้วยตากทุกอย่างเลยครับ
ให้ตังค์ไปซื้อยาอะ
โอ้ยแม่นกนะคะ
ขอบคุณครับ รวยครับ เมื่อวานก็ไปฉีดยาขอบคุณครับเจริญเจริญครับให้ร่ำให้รวยครับเจ๊
แม่นกนะคะ สาธุสาธุกับบุญแม่นกนะคะ
ให้ร่ำให้รวยน้อง
แม่อืม
ไอ้ถูกลอตเตอรี่วันใหญ่เลยครับ
สาธุ สาธุเด้อค่ะ
นี่ไม่ชอบชอบชอบไข่ต้มครับชอบไข่ต้มครับจริงครับบนเลยครับไข่ต้มถูกแน่ครับ
อ่า
ชอบไข่ต้มจริงครับไม่บนแล้วครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นแนะนำนะคะ
<laughs> เจ้าถิ่นแนะนำ
พ่อชอบไข่ต้มหลวงพ่ออิ่มแย่แล้วเนี่ยหมูเนี้ยไข่ต้มเต็มเลย
เอาของเราไปแล้วอ่ะ
<laughs>
เอารถผม
อ่าอาชีพต่อไปหรือเปล่าลุง
ป้าซื้อให้ใหม่ครับ ถ้าชอบขนาดนี้
ใส่ข้าดีเดี๋ยวแวบ
ป้าเป็นไงเป็น
เมื่อก่อน
ฮะ
ไงบ้างนั่ง
ดีดี
ดีๆ
ปั่นไอ้แบบที่มีบรรทุกมันรถ
เดี๋ยว ไปข้างหน้ามีอะไรรองท้องมาไหมน่ะ
สามล้อเครื่อง
เอาข้างหน้ามีอะไรรองท้องคุณตุ๊กกี้ปะ
เราไปหาอะไรรองท้องก่อนพ่อเราเราไม่
พาป้าไปหาอะไรรองท้องก่อน
เขาเขาเขาไปกินข้าวหมดแต่เราไม่ได้กิน
ป้าป้าไปป้าไปนู้น
คู่ใครคู่มัน
ก็คุณตุ๊กกี้ คือเรา
อ๋อจะไปหมอรถไฟบอก
ไปหาหมอรถไฟก่อนลุง เดี๋ยวไม่ใช่พลจะโดนนะระวังพี่แอร์ระวังรถอ่ะ พี่อะระวังรถมานี่
เห็นอยู่
รถเขาจะเลี้ยวไปฝั่งโน้น
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไม่แกจะหาข้าวเหนียว แกจะหาข้าวเหนียว หาข้าวเหนียว หาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี